Suzuki Jimny 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของรถออฟโรดขนาดเล็กที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงกล่องคลาสสิก แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายนอกยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและโดดเด่น โดยเฉพาะรุ่นสีดำที่ดูดุดันและหรูหรา ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ครบครัน เบาะหนังสีดำระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ เครื่องยนต์มีขนาดกระทัดรัดแต่ให้กำลังเพียงพอในการลุยทางวิบาก พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Grip Pro ที่เป็นเอกลักษณ์ของจิมนี่ช่วยให้ผ่านทุกสภาพเส้นทางได้อย่างมั่นใจ Suzuki Jimny 2025 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบายและสไตล์ เหมาะทั้งสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้านหลังของ Suzuki GSX-R 750 ปี 2025 ได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตและโฉบเฉี่ยว สะท้อนถึงความเป็นรถสปอร์ตพันธุ์แท้อย่างแท้จริง ด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวเฉียบคมเสริมความล้ำสมัยให้ตัวรถดูดุดันแม้เพียงมองจากด้านหลัง ปลายท่อไอเสียทรงสปอร์ตสีดำด้าน ถูกจัดวางอย่างลงตัวเคียงข้างกับสวิงอาร์มและล้อหลังขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ยึดเกาะถนนได้ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้งคม เบาะนั่งตอนท้ายออกแบบให้ยกสูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มมิติให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ซับเฟรมด้านหลังน้ำหนักเบา เสริมให้การควบคุมและการทรงตัวดีเยี่ยม ทั้งยังให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง ไม่เพียงแค่ด้านหน้าเท่านั้นที่ดึงดูดสายตา ด้านหลังก็ยังเปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์และพลัง ทุกองค์ประกอบของ GSX-R 750 ปี 2025 ด้านหลังแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะการออกแบบและวิศวกรรมขั้นสูงอย่างลงตัว ภายในของ Suzuki Jimny 2025 ถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายในสไตล์ฟังก์ชันนัลแต่ยังคงความทันสมัยและสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอดิจิทัลกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมพื้นที่กว้างพอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและการลุยทางไกล Suzuki Jimny 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางวิบาก ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ รองรับการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Grip Pro ซึ่งเป็นจุดเด่นของจิมนี่ช่วยให้ลุยผ่านทางลาดชัน หรือพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันและดูแลง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ยังต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว